ตอนนี้ผมขับรถเข้าไปวัดวัง วิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ ด้านหน้าก็จะมี ด่านรักษาการของตำรวจ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าเช้าของ วันอำลา ผมจะเข้าไปที่บ้านวังกะ บริเวณ ของชาวมอญ ดูบรรยากาศ การใส่บาตร ตอนเช้าของ พี่น้องชาวมอญเดิมๆ บริเวณเข้าในหมู่บ้านนะครับก็จะมีรีสอร์ทมีร้านกาแฟสดนะครับ ถนนในปัจจุบันนี้ต่างกับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่ผมได้เข้ามาที่นี่ สถานีวิทยุนะครับก็คงจะมีแห่งเดียวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย วันนี้ หมอกค่อนข้างจะ ลง มาก ปกคลุมไปทั่วนะครับ ที่นี่ในเทศกาลออกพรรษานะครับ ก็จะไม่มีการจุดประทัด รบกวน ใครต่อใคร ค่อนข้างจะเงียบสงบ นี่ก็คือบรรยากาศร้านอาหารตอนเช้านะครับ เห็นแล้วครับ เนี่ยครับบรรยากาศเดิมๆของชาวมอญนะครับ เมื่อใส่บาตรแล้วก็จะให้ทานนะครับเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ใส่บาตรตอนเช้า วันนี้ผมจะตามพระคุณเจ้าไป ตามถนนซอยสองนี่ครับของบ้านวังกะ เราจะเห็นนะครับที่นี่ท่านจะนั่งกราบไหว้กับพื้นถนนเลยนะครับ ในความศรัทธาของพระพุทธศาสนา ดูการใส่บาตรของ พี่น้องชาวมอญที่นี่นะครับก็จะก้มกราบ อยู่กับพื้นเลยฮะ ซึ่งเป็น ประเพณีที่ปฏิบัติในความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จะเห็นนะครับว่าที่ผมเดินมาประมาณกิโลกว่าๆนะ ก่อนที่จะใส่บาตรนะก็จะ นั่งกับพื้น กราบไหว้อย่าง ความเคารพศรัทธา นี่ก็คือวิถีพี่น้องชาวมอญที่ บ้านวังกะ หลังจากเราดูวิถี การใส่บาตรของชาวมอญแล้วผมจะพาไปทาน ขนมจีน ของชาวมอญนะครับร้านตรงนั้นใช่ไหมทำอ่ะ
ค่ะลานตรงนั้นก็มีแล้วก็ข้างล่างก็มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวตามไปดูครับ
ค่ะ
อ่าขนมจีน
ค่ะ
นี่ครับเป็น ร้านขนมจีน หยวกกล้วยนะครับ เขาเอากล้วยทำผสม จะดูครับว่ารสชาติจะ ยังไงนะครับแม่ค้าอยู่ไหนเนาะ
แม่ค้าต้มขนมอยู่จ้ะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะค่ะ ลูกค้ารอเต็มเลยนะครับ
ลูกค้าประจำทั้งนั้นแหละ
อันนี้เขาเขาเรียกขนมจีนอะไรครับ
ขนมโดยต้ม
จีนมอญ
น้ำยาหยวกไงคะเช้าของเราแหละเหมือนคนไทยทานก๋วยเตี๋ยวคนจีนทานบะหมี่แหละ
อืม อืม นี่กำลังจะมาทดลองขนมจีนหยวกของพี่น้องชาวมอญที่บ้านวังกะ
ค่ะ ค่ะทานได้
เอาถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
เอาเส้นไม่ต้องเยอะ
นิดเดียวไปชิมดูเดี๋ยวกินไม่หมด
เอา เอาเส้น ไอ้นี่น้ำหยวกกล้วยเหรอ
น้ำหยวกกล้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าหยวกกล้วย
หยวกกล้วยเขาต้มกับปลาไงคะต้มปลาแล้วก็เหมือน
อืม อ๋อ หยวกหยวกกล้วยผสมอะไร
สมปลาค่ะ
ผสมปลาอืม
ปลาหอมแดงกระเทียม
อืมอันนี้อะไรเนี่ย
กระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
ค่ะ
ร้อน อ่าอันนี้ก็หยวกกล้วยเหมือนกัน
หัวปีค่ะ
เอาอันนี้หัวปี
ค่ะ
อันนี้น้ำมะขามเปียกอ่ะ
ค่ะ ขามเปียกมะขามเปียก
มีพริก
ปลา
ปลา ไอ้นั่นขนมอะไร
นี่ใส่
ถั่วทอดค่ะ
ถั่วทอดใส่ไปด้วยไง
เอา ไปผสมกันนี่แหละ
ค่ะ
อยากทานก็ใส่ได้ไม่ชอบก็ไม่ใส่
อืมเอาใส่ใส่
อร่อยค่ะมันมอน
ต้องให้ครบสูตรอืม
ค่ะ
เอาเผ็ดก็เติมเองพริกนะ
ค่ะค่ะ
เอองนเอาแต่เต้าอะไรแต่กลุ่มเคิงอย่างหมอ
ที่นี่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำปลาอย่างเดียวค่ะไม่มีหยวกค่ะ
บางคนเขากินไม่ได้ต้นหยวกเขาก็เอาน้ำปลาเปล่าๆน้ำต้มปลานี่ไง
อ๋อ เปิดเปิดให้ผมนิดนึงฮะ
นี่ค่ะ
นี่ก็คือน้ำปลานะครับไม่ได้ผสมหยวกอ่า
ค่ะปลาอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีพริกอะไรด้วยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ใส่
ที่เหลืองๆนี่ใส่อะไรนะฮะ
ขมิ้นค่ะ
ขมิ้นเหรอฮะอ๋อน้ำปลานี่จะมีขมิ้นด้วย
ค่ะ
แล้วไอ้หยวกกล้วยก็ใส่ขมิ้นเหมือนกันอ๋อใส่เหมือนกัน
ใส่ขมิ้นด้วยค่ะ ค่ะ
อืม
ขมิ้นขัดไม่ได้อาหารหมอน
อืม
ไปกะบาทนะ
อ๋ออาหารหมอนนี่ต้องขมิ้น
ขมิ้น
ค่ะ
ทุกอย่าง
แกงฮังเลก็ขมิ้นแกงอะไรทุกอย่างขมิ้นผัดผักก็ขมิ้นมันเป็นยาเป็นในตัวไงคะ
อืม อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ปวดท้องนี่ขมิ้นหนึ่งช้อนชากับน้ำผึ้งอ่ะ
อร่อยไหมยาย
อร่อยค่ะ
อ่า
<laughs> ทุกวันแล้วพวกหนูอ่ะ
อืม
เทเชียเชียให้ตรงเชีย
นายจ้องพัดปักไส้หลอมเยอะ
ไปดูด้วยครับว่าอร่อยไม่อร่อยเนี่ย
เอ้ย
หมดทุก
ต้อง
ถ้วยเลย
ไหน
อ๋อลูกค้าเยอะครับตอนเช้านี่เต็มหมดเลยเนี่ย ลูกค้าเยอะจังเลย นี่ก่อนจะไปทำงานก็แวะซื้อขนมจีน หยวกกล้วย
แก่จะเลย จัด จุสาว
ขายถูกมากครับ มาขายขายถ้วยละแค่สิบบาท
เราจะสาวไอ้เราจะสาวนะจ้ารา ตอนเราจะบ่าว
นี่ก่อนจะไปทำงานก็สั่งไว้เป็นชุดเป็นชุดเลยครับ
ให้จ้าราเออตายแล้วหนูใส่
เมื่อสิบปีที่แล้วที่ผมมาก็ได้เห็นวิถีอย่างนี้ครับถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงใน ของถนนหรืออะไรนะครับแต่ว่า
ล็อก
ความเป็นอยู่วิถีของพี่น้องชาวมอญก็ยัง เหมือนเดิมฮะ
ได้ต่าง
วันนี้ผมมานั่ง ชิมอาหารก็คือขนมจีนของพี่น้องชาวมอญที่บ้านวังกะ ที่นี่นะครับจะพิเศษก็คือ
โอ้เรฟอาร์เอียเลย
จะมี
เราบ้าเนาะเลยสัมผัสโอ้มหามเลยจ้ะ
ต้นกล้วยเราเนี่ยฮะ จะเอาต้นกล้วยหยวกกล้วยนะครับมาผสม เป็นน้ำขนมจีน แล้วอีกอันก็คือน้ำปลา
ช่วยสำเร็จแล้วนะ ฮะเด้อ
เห็นพี่น้องชาวมอญบอกว่าทุกอย่างอาหารทุกอย่างของพี่น้องชาวมอญเนี่ยจะต้องใช้ขมิ้นทุกอย่างเพราะว่าเป็นเป็นยาด้วย ดูครับว่าร้านนี้นะครับบอกว่าในหมู่บ้านมีสองร้าน ตะกี้ถามนะครับมีสองบ้าน อ่าก็มีลูกค้าเยอะแยะเลย นี่ฮะ ลักษณะ
งั้นเลย Nhát rệp, cái nhát rệp nhỉ.
น้ำ ขนมจีนนะครับน้ำปลาเนี่ยฮะน้ำปลา
Cái nhát rệp nhỉ, bị phở đất lòng mình sao.
ไอ้นี่ก็คือน้ำหัวปีนะครับ ทดลองชิมดูครับ
เบ้าหยาด เสีย
อร่อยครับอร่อย
Nhá thì
น้ำปลา
เรา
อร่อยอร่อย นี่แม่ค้าบอกว่า ให้ฟรีๆเป็นของแถมเลยเนี่ย หัวปีครับ ส่วนผสมก็จะมีพวกพริกมีกระเทียมเจียว นะครับ อ่าถ้าใครมาที่สังขะ และโดยเฉพาะหมู่บ้านวังกะซึ่งเป็นหมู่บ้านพี่น้องชาวมอญเนี่ยต้องมาลิ้มรสครับ เราจะได้รู้ว่าอาหารที่นี่ สุดยอดครับสุดยอด โอเคครับ วันนี้เป็นวันทำงานนะครับพวกเด็กๆก็จะเข้าไปเรียนใน ตัวอำเภอสังขะ ฝั่งตรงข้ามกับร้านขนมจีนหยวกนะครับก็จะมีขนมเบื้อง ของชาวมอญนะฮะ
ครับผม
เนี่ยคุณยายกำลังแซะแซะแซะอยู่
มีโซดาป่ะ
มีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มี มะพร้าว
มีมะพร้าว
ไข่ด้วยไหมใส่ไข่ด้วยไหม
ได้
แล้วก็มีไข่
มีโซดาผงหน่อยหนึ่ง
โซดาผงนิดนึง
น้ำตาลสาย
ก็มีน้ำตาลผสมด้วย
มีน้ำตาลอะไรนะ
แผ่นเท่าไหร่ยาย
ประมาณห้าบาท
ห้าบาท เอาสิบ
ถ้าใส่ขายก็แปดบาทค่ะ
เอาสิบบาท มาบ้านวังกะทั้งทีก็ต้อง ทดลองชิมขนมเบื้อง
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
ที่นี่นะครับดูเลยครับ กระดาษเนี่ยใช้ประโยชน์หมด เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ ค่อนข้างจะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะฮะโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย เห็นบอกว่า นำพวกกระดาษพวก สมุด
สมุดอันเก่าอะไร
ที่ อ่าเก่าเอามามาทำประโยชน์เนาะ แล้วไม่ต้องปรุงอะไรด้วยเนี่ยเพราะว่าเด็กมันจับไปเรื่อยๆมันก็เป็นผงชูรสให้อยู่ละ อืม